สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊ฟ้าเด้อจ้า เจ๊ฟ้ามาเฮ็ดหยัง เจ๊ฟ้ามาทำอะไร เจ๊ฟ้ามาดูนี่ค่ะ หมากแปบ อันนี้เจ๊ฟ้าเห็นมันมีแบบว่าแบบนี้แล้วนะคะเนาะ โอ๊ย มันหยังเครื่องคือยาวแท้บัดนี้นี่ นี่ค่ะ จะเอาไปเก็บไว้ตาให้มันแห้งๆ ก่อนนะคะ มีหลายๆ ผู้หลายๆ คนบอกว่าอยากจะได้พันธุ์ของเจ๊ฟ้า อยากจะได้แนวของเจ๊ฟ้า เจ๊ฟ้าบ่ได้ขายดอกเด้อจ้าเด้อ เจ๊ฟ้าบ่ได้ขายจ้า เจ๊ฟ้าสิเอาแนวไว้ให้อยู่จ้าพี่น้องจ้า เจ๊ฟ้ากำลังหาอยู่นะคะ ว่ามีหม่องใดแน่ นี่ละจ้า นี่ค่ะ เอาแนวเพิ่นไว้เนาะพี่น้องเนาะ เอาแนวเพิ่นไว้เนาะจ้ะเนาะ มันสูงหลายก็เอาบ่ถึงเลยพี่น้องจ้า นี่ค่ะ นี่นะจ้าเจ๊ฟ้านะคะ ก็เก็บนะคะ กำลังเก็บอยู่จ้าตอนนี้นะคะเนาะ เดี๋ยวให้ครูเขียวเราปีนให้นะคะ เพื่อว่าหยังเจ๊ฟ้าสิเอามาตากไว้นะคะ แล้วก็ไว้ให้พี่น้องผู้ใดมายามมาหยังนี่ เฮาก็พอได้ฝากได้ต้อนเพิ่นนะจ๊ะ อันนี้ก็คือในหมากแปบจ้า อันนี้นะคะ เดี๋ยวไปเก็บกับเจ๊ฟ้าต่อจ้า แยก คือจะเอาไปตากแห้งนะคะ ตากแห้งเพื่อว่าอะไร จะเก็บไว้เอาพันธุ์ไว้ปลูกในปีต่อไปนะคะ สำหรับถั่วแปบหรือว่าหมากแปบบ้านเจ๊ฟ้านะคะ บ้านเจ๊ฟ้าจะเอิ้นว่าถั่วแปบ ถั่วแปบนะคะ ถั่วแปบ แต่ว่าหลายๆ พื้นที่เพิ่นจะเอิ้นว่า บ้านเจ๊ฟ้าเอิ้นถั่วแปบ หลายๆ พื้นที่ภาษากลางเขาจะเรียกว่าหมากถั่วแปบ บ้านเจ๊ฟ้าเรียกหมากแปบ ภาษาอีสานบ้านเฮาเอิ้นว่าหมากแปบพื้นเมืองนะจ๊ะ อันนี้พื้นบ้านนะคะเนาะ ถั่วแปบพื้นบ้านนะจ๊ะ เจ๊ฟ้าเอาเก็บไว้เอาพันธุ์นะ เอาแนวนะคะ เนื่องจากว่าหลายๆ ท่านก็ขอพี่น้องว่าขอแหน่เด้อ ให้แหน่เด้อ หมากมันสมบูรณ์ หมากมันแบบว่าใหญ่ดีนะคะ เนี่ย เจ๊ฟ้าก็เก็บเอามาเพื่อว่าจะตากแห้งไว้นะคะ อันนี้ก็คือสามารถ อันนี้มันแก่แล้วนะคะเนาะ เฮาก็เอามาตากไว้นะคะ อันนี้เพิ่นแห้งคาต้น เจ๊ฟ้าก็เก็บมานั่นนี่นะจ๊ะ ก็เลยเก็บมาตากไว้นะคะ เพื่อว่าสิเอาแนวเพิ่นไว้ปลูกในปีต่อไปนะจ๊ะ นี่เลยค่ะ ถั่วแปบเนี่ยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นถั่วแปบนะคะ ที่เจ๊ฟ้าเก็บไว้เอาแนวนะคะ เก็บไว้เอาแนวนะคะ อัปเดตให้นะคะเนาะ สำหรับผู้ที่ติดตามนะคะ เจ๊ฟ้าสรรหามาเล่า เว้านัวหัวม่วนนะคะ แนวหมากแปบเจ๊ฟ้าก็เอาไว้นำอยู่นะคะ เก็บเป็นอีกแล้วนะคะ เป็นอีกแล้วหมากแปบก็ได้ เดี๋ยวก็สิเก็บ เพราะว่าครูเขียวว่าเก็บให้เด้อ สิเอาไปฝากครูนำกันอยู่โรงเรียน เพิ่นว่านะคะเนาะ เพิ่นอยากกิน จะเอาไปกินเมี่ยงหรือว่ากินหยังก็บ่รู้นะจ๊ะ นี่ค่ะ ยังออกมาดกซุมสุซุมสุอยู่นะคะ หมากแปบเจ๊ฟ้าก็ได้นะ จะประมาณนี้ละจ้า เจ๊ฟ้าก็หาเก็บเอาหมากที่ว่ามันห่าวๆ หมากที่ว่ามันแก่ๆ เอาไว้เอาเนวนะจ๊ะ อันนี้อัปเดตนะ เพื่อว่านะคะ สำหรับหลายๆ ท่านที่ติดตามเจ๊ฟ้าสรรหามาเล่าเว้านัวหัวม่วนนะคะ เจ๊ฟ้าก็มาอัปเดตว่ามื้อนี้เจ๊ฟ้าเก็บหมากแปบห่าวนะคะ เอาไว้เอาเนวเด้อพี่น้องเด้อ